ถ้าพูดถึงซิลิคอนวัลเลย์นะคะทุกคนนึกถึงอะไรกันบ้างคะแน่นอนว่าหลายคนก็นึกถึงศูนย์กลางของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกทั้งหลายแต่รู้หรือไม่ว่าซิลิคอนวัลเลย์ณปัจจุบันไม่ได้มีแค่ที่สหรัฐอเมริกาอย่างเดียวแล้วนะคะเพราะทั่วโลกเนี่ยต่างก็กำลังพัฒนาซิลิคอนวัลเลย์ของตัวเองเช่นเดียวกันซิลิคอนวัลเลย์ที่อยู่ทั่วโลกจะมีที่ไหนกันบ้างนั้นลงทุนแมน Infographic วันนี้จะนำมาเล่าให้ฟังด้วยภาพสวยๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยนะคะอยากจะเล่าให้ฟังกันก่อนค่ะว่าซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยมีที่มาที่ไปของชื่อนี้ว่าอย่างไรคำว่าซิลิคอนวัลเลย์มาจาก2คำรวมกันก็คือคำว่าซิลิคอนนะคะที่มาจากธาตุที่ใช้ผลิตชิปสำหรับคอมพิวเตอร์ทั้งหลายค่ะกับวัลเลย์ที่แปลว่าหุบเขานะคะซิลิคอนวัลเลย์มารวมกันเนี่ยก็เลยแปลว่าหุบเขาสำหรับธาตุที่ใช้ผลิตชิปสำหรับคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นรากฐานสำหรับผลิตเทคโนโลยีต่างๆนั่นเองนะคะซึ่งก็ตั้งอยู่ในบริเวณอ่าวซานฟรานซิสโกของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะบริษัทดังๆหลายแห่งของโลกนี้กำเนิดเกิดขึ้นจากซิลิคอนวัลเลย์แห่งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Alphabet หรือว่า Kleiner Perkins นั่นเองค่ะโดยประเภทของอุตสาหกรรมที่อยู่ในซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยนะคะก็แน่นอนค่ะก็จะเป็นพวกบริษัทเทคโนโลยีนะคะบริษัทที่เกี่ยวเนื่องกับการสื่อสารนะคะบริษัทซอฟต์แวร์รวมไปถึงบริษัทที่ผลิตชิปสำหรับคอมพิวเตอร์นะคะรวมไปถึงมีบริษัทบริหารกองทุนเนี่ยซ่อนอยู่ในซิลิคอนวัลเลย์ของอเมริกาด้วยนะคะมาดูที่ซิลิคอนวัลเลย์ฝั่งตะวันออกกันบ้างค่ะก็เป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากเซินเจิ้นนะคะประเทศจีนนั่นเองค่ะโดยอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่อยู่ในเซินเจิ้นจะเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นพวกผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะอุปกรณ์สื่อสารนะคะ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของโทรคมนาคมนะคะบริษัทที่ทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะคะรวมไปถึงบริษัทที่ผลิตรถยนต์ EV ทั้งหลายนะคะหลายบริษัทก็อยู่ที่เซินเจิ้นประเทศจีนนั่นเองค่ะแบรนด์อะไรบ้างนะคะที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นในเซินเจิ้นประเทศจีนก็นี่เลยค่ะ Tencent นะคะ Huawei ที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ BYD ค่ะบริษัทผลิตรถยนต์ชื่อดังของจีนนะคะรวมไปถึง DJI ค่ะบริษัทผลิตโดรนนะคะซึ่งก็เป็นเบอร์ต้นๆของโลกกันเลยทีเดียว นอกจากที่จีนแล้วเนี่ยนะคะที่อินเดียค่ะเมืองบังกาลอนะคะเขาก็มีการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะสำหรับพัฒนาอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับเทคโนโลยีโดยเฉพาะก็เลยได้รับการขนานนามว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์ของอินเดียด้วยนะคะซึ่งในโซนนี้เนี่ยก็จะมีการเกิดขึ้นการจัดตั้งขึ้นนะคะของบริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะบริษัทสตาร์ทอัพด้านแอปพลิเคชันทั้งหลายนะคะแล้วก็บริษัทที่ทำซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการจัดการข้อมูลนะคะซึ่งบริษัทดังๆที่อยู่โซนนี้เนี่ยก็จะมี Flipkart Infosys Mu Sigma นะคะ Tata Consultancy Service นั่นเองค่ะ นอกจากอินเดียแล้วเนี่ยนะคะ อีกหนึ่งประเทศที่พยายามพัฒนาซิลิคอนวัลเลย์ของตัวเองก็คือประเทศญี่ปุ่นค่ะ และรู้ไหมคะว่าซิลิคอนวัลเลย์ของญี่ปุ่นนั้นอยู่ที่เมืองฟุกุโอกะนั่นเองค่ะ เมืองฟุกุโอกะแห่งนี้นะคะ จะมีอุตสาหกรรมอะไรซ่อนอยู่บ้าง เขาก็บอกว่าจะมีบริษัทที่ผลิตพวกชิปทั้งหลาย ถือว่าเป็นฐานการผลิตชิปนะคะ บริษัทผลิตรถยนต์ แล้วก็เป็นบริษัทที่วิจัยเรื่องของไบโอเทคโนโลยีก็จะซ่อนตัวอยู่ในฟุกุโอกะญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ แบรนด์ดังๆที่เรารู้จักกันดีก็จะมีตั้งแต่โตโยต้านิสสันคิวชูเมดิคอลนะคะโตชิบะแล้วก็ไดฮัตสึนั่นเองค่ะ บริษัทเหล่านี้นะคะ นอกจากจะเป็นยักษ์ใหญ่ของธุรกิจญี่ปุ่นแล้ว เขาก็ยังมีการพัฒนาหน่วย unit เล็กๆนะคะ ในเรื่องของเทคโนโลยีไบโอเทคต่างๆ แล้วก็มีการตั้งหน่วยงานอยู่ที่เมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ และรู้หรือไม่คะว่าในประเทศไทยเองเนี่ยนะคะก็มีการนำคอนเซปต์ของซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยมาพัฒนาเหมือนกันนะคะ โดยตั้งเป้ามุ่งเน้นนะคะพัฒนาให้เป็นพื้นที่ด้านนวัตกรรม พัฒนาให้เป็นพื้นที่เรื่องของการวิจัยนะคะ มีขนาดพื้นที่ใหญ่ทีเดียวค่ะ 3,454 ไร่ อยู่ที่อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนั่นเอง และนี่คืออีกหนึ่งข้อมูลดีๆ ที่นำมาฝากกันจากอินโฟกราฟิกสวยๆ ของหน้าเพจลงทุนแมนนะคะ หากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันได้ในทุกช่องทางของลงทุนแมนค่ะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย